สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะครับภาพรวมเดือนพฤษภาคมปี 67 เรามาฟังคำนายดวงของชาวธาตุน้ำกันได้ครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะมีเหตุอะไรบ้างนะครับมาเช็คดวงชะตาของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้กันได้เลยครับว่าจะเป็นยังไงของชาวธาตุน้ำผมจะเปิดหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับของชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้างมาเริ่มต้นที่เซตที่1กันได้เลยนะครับผมนะมาดูในเซตที่1ครับผมบอกเลยว่ากับเรื่องของภาวะความสัมพันธ์นะครับอันนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับในเดือนนี้เองนะครับสำหรับคนที่กำลังที่จะมองทิศทางความรักนะครับนะกำลังเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวเพราะคนที่เข้ามาตรงสเปคตรงใจนะครับเป็นอะไรที่คุณไขว่คว้าและอยากได้อยู่แล้วเป็นคนที่คุณเคยตามจีบนะครับหรือว่าคนที่คุณเคยคุยนะครับหรือว่าเป็นคนที่คุณเคยแอบชอบนะครับเป็นคนที่ตรงใจเหมาะสมกับดวงมากๆนะครับรวมถึงภาวะตอนนี้เองเนี่ยคุณค่อนข้างโดดเดี่ยวบางท่านเลิกกับแฟนนะครับจบกับความรักนะครับหรือว่าพักความสัมพันธ์กันอยู่ผมบอกเลยว่าณช่วงนี้เองเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่ดีสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าโดยภาพรวมตรงนี้แล้วเนี่ยค่อนข้างเด่นสำหรับเรื่องของการมีคนเข้ามาหรือว่าใครเข้ามาใหม่ๆนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดรับไหมแต่จากที่อยู่นี้เนี่ยแม้จะตรงใจคุณก็ตามแต่คุณยังรอคนเก่าหรือว่ารอแฟนเก่าอยู่สำหรับเรื่องของความรักนะครับเรื่องสองครับเป็นไงบ้างนะครับธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกแล้วก็มีนสำหรับภาพรวมเดือนพฤษภาคมนะครับมาดูในเซตสองนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่ากับเรื่องของมิตรบริวารนะครับหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยค่อนข้างเป็นผลในทางที่บวกนะครับมีโอกาสได้ท่องเที่ยวนะครับรวมถึงไปใช้จังหวะและช่วงชีวิตระยะสั้นๆนะครับกับเพื่อนเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับรวมถึงเพื่อนเองเนี่ยสอดคล้องกับเรื่องของการงานนะครับมีเรื่องของตำแหน่งเข้ามาเกิดขึ้นหน้าที่การงานเข้ามาเกิดขึ้นนะครับรวมถึงการคาดหวังกับเรื่องของงานเองเนี่ยถือว่าเป็นผลในทางที่ดีนะครับผมบอกเลยว่าใครที่คิดว่าจะให้เพื่อนหางานให้นะครับหรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องงานผมบอกเลยว่าเพื่อนนะครับจะช่วยเหลือคุณได้แล้วก็นำพามาซึ่งงานดีๆนะครับตอบโจทย์กับใจของคุณอย่างจริงจังนะครับเส้นสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับภาพรวมของเดือนพฤษภาคมนะครับโอ้โหมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสำหรับความรักเองนะครับก็ถือว่าโดดเด่นมากๆคนที่คุณแอบชอบแอบปิ๊งนะครับแอบอยากจะคุยแอบอยากจะเข้าหาเกิดขึ้นจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ใครที่กำลังเลิกลากับแฟนหรือว่าในเดือนนี้เองเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนผ่านเกิดขึ้นผมบอกเลยว่าถ้าคุณคิดว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเดือนนี้เองเป็นเดือนที่ดีสำหรับการเริ่มต้นมากๆทั้งเรื่องงานเรื่องของความรักนะครับเรื่องของการมองหาทิศทางใหม่ๆเรื่องของการเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองถือว่าเป็นผลในทางที่ดีทั้งหมดเลยแต่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างขาดความมั่นใจเลยไม่มั่นใจสำหรับการเริ่มต้นใหม่ๆทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆนะครับทั้งความรักและเรื่องของการงานในเดือนนี้เลยทีเดียวครับ